เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมเป็นเข้าท่าแปลกแฮะ อ๋อนั่นไง เจอแล้วก่อนอื่นฮะผมคิดว่ามันจะไปที่ที่หนึ่งที่
Nope.
น่าแล้วที่นี่นะฮะถามว่าที่นี่มีอะไรเหรอคำตอบก็คือเห็นตัวนั่นไหม ขอทุบทีหนึ่งพี่ เฮ้ย โอเคสองทีตาย <laughs> ถ้าผมจำได้นะคือผมต้องวิ่งบนแถวๆนี้ประมาณสิบยี่สิบรอบมันเนี่ยเกิดใหม่แล้วโฮลี่ฟิตกินซะ
Oh my God!
ไอ้เจ็บคอ เอ่อถ้าดังโง่เคยเล่นก็คืออะไรอ่ะ ผมจะเข้าแบบเฉยๆนะพี่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรดังโง่เดินเล่นดังโง่เดินเล่น ฉากใหม่ปะนี่ งงอะไรพี่ไปแล้วเหรอ ไหนก็เคยเห็นมาก่อนไงปีที่แล้วแกไม่เคยเห็นเหรอ <laughs> นะ <laughs> มันคือสองตัวละครโทโฮฮะ <laughs> คางูยะกับไลเซนแล้วก็เอออีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> ดังโง่บ้าอะไรใหญ่ขนาดนั้นวะนั่น เอาใครกินเนี่ยฮะ โอ้ ผมว่าเกมนี้มันเลิกเคิร์ดกันแล้วไปเลยไปไปแต่ก็ไปเลยไป
โอเค
ตางอวัดเต้ แม่งดังโง่ตัวเฮียแล้วตัวเท่าคน <laughs> ไม่ดูดิครับผม นี่คือมันจับก็กินทั้งเป็นได้อ่ะเดี๋ยวน้อยให้ดู <laughs> ตอนนอนนี่คือหายมีบทตัวท่านเหลือแต่ขา <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้เป็นรูจับเองเหรอ แล้วทำไมเป็นรูกันน่ะ โอ้
No, God!
เอาแล้ว <laughs> แดกไม่รู้ว่าแล้ว ผมก็คิดไว้แล้วฮะว่าไอ้พวกที่มันกินทั้งเป็นนั่นแน่ โอเค อ่า ไม่นะ เอาล่ะเราเสียเพื่อนไปคนหนึ่งแล้ว ไม่บอกไปร่วมเพลงโทโฮไอสลัดผัก
Oh shit. Here we go again.
ยา โอเคโล่ทัน เอาไปทำอะไรวะนั่น โอ้ย แล้วตัวที่มันเสกมาโอ้โห นี่ก็เสกมาเยอะไป โดนแรงจัด อ่ะเจ็บเอา โอเค อืม ก็ตึก โฮลี่ฟิตตำนานผมต้องไปทำเบสจะแค่นี้เฮ้ยเจ็บ โอ้ ไม่ตายงั้นก็เอาไปรีบกิน โฮลี่โฮลี่ไม่เป็นไรถ้าโฮลี่ไม่ตายก็เอาท่าได้ไปกินแล้วกันนะ แต่จะดูมองความตายอย่างนี้พวก จึกก็ให้ไม่ตายเหรอจึกอีกดอก
Standing here.
เดี๋ยวเดี๋ยวท่าอะไรปันเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาปักอะไรกลับมาเอ้าเอ้าโอเคโอเคโอเคหายบักแล้ว โอเคฮะ ตาย อ่ะเปโรดู รู้ไหมแกทำให้พวกเราเสียสละไปหนึ่งคน ไม่ต้องพูดเลยมีคนตายไปด้วยเว้ย เอา เอาเอา อะไรอ่ะ ไปมาแค่นี้เลยนะ เปโรพูดถูก อืมโอเคบ๊ายบาย